สวัสดีจ้า คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ ยายก็สิไปงัดทั้งงัดเด้อจ้าเด้อ งัดทั้งงัดเด้อจ้าเด้อ
พี่น้อง ไปทางงัด
มา งัดหน่อไม้อันเก่าเลยเด้อจ้าเด้อ ก็เก่าก็เลี้ยง
ก็เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องแฟนคลับทุกคนเลยพี่น้อง
เขามาแล้วก็เป็นกำลังใจ
ไปพี่น้องไป
เด้อ ไป เอางัดทั้งงัด อู้ย พี่น้อง
ยาวแฮงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแต่ดอกสวยๆ เลย
เห็นบ่ไก่
ไก่กะเชีย ไก่มันมายุ่งไว้ให้
ก่อนนี่ ทายาย เลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง เลี้ยงหมดปีหมดชาติเนาะพี่น้องเนาะ เปิดพี่น้อง
คักของยายอีหลี
มื้อนี้ยายงัดทั้งงัดเองเด้อมื้อนี้ นี่
เปลี่ยนมือกล้องเด้อพี่น้องเด้อ สั่นแหน่มือ เอายายมีด
มา โอ้ นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่
หน่องามเนาะพี่น้อง
หน่อไม้งามเด้อพี่น้องเด้อ
จอยคือคนปลูก
เอาปาดออกให้หมด
จอยคือคนปลูกบ่
โอ้ย กำลังเกิด นี่ยายก็จะหาเอาไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
หาเอายาย หาเอา
นี่หาเอาดีกว่าเนาะพี่น้อง ยาย อันนี้เองยาย นี่เห็นบ่
ยายเอาง่ายๆ เลยพี่น้อง
เอาง่ายๆ เลยนะวะ มื้อนี้ นี่ เปิดเลยสิ
โอ้ย
อ๋อ มา ไม่ต้องปีไม่ต้องปี
เอาทางพุ่นนะ
เออ
โอ้ย ขวกไปทางไหนน้อนี่เนาะ ทางนี้คือบ่เอา
ต้องปีกันนะพี่เพิ่น ว้า เห็นบ่ เห็นบ่นี่
เห็นหมดเลย
เอ้ย นี่ นี่ ดิด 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 ดิด
สั่นดีเนาะแอว ทางใต้โยกบ่ ตั้งกอไผ่ ตั้งกอไผ่มันเต็มเนี่ยพี่น้อง
โอ้ย พี่น้องกำลังออกแซวอยู่ มื้อนี้ใจตาทองหัดถ่ายเด้อจ้าเด้อ ให้ยายหักเอาเอง เอาเถอะ
โอ้ หักดังไปยาย ท่วมหัวยายเลย ท่วมหัวยายเลยนอนนี่พี่น้อง
ให้ละมีดยาย โอ้ย ป๊าด พี่น้องเอ้ย
เอายายจับซัก
นี่เด้อจ้า เบิ่งไกลๆ เด้อจ้า มาเบิ่งไกลๆ นี่ ปาดเห็นบ่ เอ้ย หน่อไม้เลี้ยงยายหมดปีหมดชาติเลย เจ๋วเลยพี่น้องเอ้ย นี่ อ๋อ หนึ่งหน่อ หน่องามเนาะสาว
งาม
นี่เป็นหน่องามๆ เลย
ก้นงามสับเนาะ เบิ่งติล่ะ
งัดทั้งงัด งัดทั้ง
คนงามสับดากใส่แจ๊ดแจ๊ดเลยพี่น้อง
นี่ กองไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
กองเป็นระยะระยะเลยนะ
กองเป็นระยะเลย เดี๋ยวค่อยไปกอง อู้ นี่พี่น้อง ป๊าด นี่กำลังออกแซวอยู่
ยาย ยายสับดี
นี่พี่น้อง ป๊าด ตัวนี้
สามหน่อนี่เฮียง สามหน่อสี่หน่อเฮียงกันเลยพี่น้อง
เฮียงกัน มา มา มาสับ
อ๋อ ใช่ครับ
นี่พี่น้อง นี่
ยายปาด โอ้ย จั่วๆ เลยพี่น้อง
เลยเลย โอ้ย งามดีอีหลีพี่น้อง ตัวนี้ยายหักเอา เอา เนี่ย
กอกตัว
ป๊าด พี่น้อง
หักดังเลยว่ะ
นี่กำลังออกนำเด้อจ้าเด้อ นี่ หนึ่ง สอง ป๊าด เอาหักนี่เถอะ โอ้ บ่ อันนี้ดอกปาด เห็นบ่พี่น้อง
ปาดเขาบ่ยายนี่
เออ ปาด โอ้ย ถึงงอนี่ มา มา มาเอาในยายเด้อ ปื๊ด ปีนอันมือนี่ เออ เดี๋ยวเลย เออ
เอางัดได้ งัด งัด งัด
เออ เออ งามพี่น้อง พี่น้องเนาะ นี่ ยายจะไปไว้เนาะ วันนี้ยายจะไปเฮ็ดอันนี้ไว้เนาะเฒ่าเนาะ
เอาหน่อสูงก่อนจ้ะ
หน่อสูงก่อน นี่ เออ พี่น้อง ป๊าด โอ้ เดี๋ยวเลย เอานี่หักเอาอีกตัวนี้
หักบัวเลยยาย เอา
บ่หัก เอา
ขันใจหักได้ เอาเลย บัว
เออ โอ้ เยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยมเลยยาย เยี่ยม เยี่ยม
นี่ นี่ นี่พี่น้อง ปาดจังสี่เห็นบ่ เพิ่นออกมาแล้วนี่
หน่อน้อย แหนงน้อย
หน่อน้อย แหนงน้อยมัน
ต่อไปสิเป็นแหนงน้อยออกมาแล้วพี่น้อง
เห็นบ่ กำลังออกมาแซวอยู่พี่น้องนี่ ปาดไว้แล้วนี่ เห็นบ่พี่น้อง ตัวนี้แหนงไง
โยกดีเว้ยยาย
นี่พี่น้อง ปาด
งามๆ เลย
โอ้ย อ่อนๆ เลยเห็นบ่ นี่พี่น้อง โอ้ย
แทง แทงยายแทง ถอดออก ถอดออกยาย ถอด เออ งัด งัดใส่ งัดขวดหน่อยสิ
โอ้ย ก็เอาบ่ได้เลยพี่น้อง มันอยู่นี่
งัดจะได้จะงัด งัด งัดถือไม้ได้นี่
เนาะ ไป โอ้ย เอาหนึ่งสอง
ได้ ได้ ได้
คุ้มให้ได้เลยพี่น้องเอ้ย มีดหัก
มีดบ่เคยหัก คันบ่งัดไม้
นี่พี่น้อง
มีแต่หน่อไม้หัก
สู้ เฮ้ย พี่น้อง
นี่ต้น
แทงออกบ่ได้เลยนี่ เห็นบ่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง หนึ่ง สอง โอ้ ยายเอาบ่ทันได้
มันอยู่บ่ได้
มันอยู่ นี่ เอาบ่เท่านี่ เฮ้ย มันอันนี้ก่อนดีกว่าเนาะ ปาด หนึ่ง สอง สาม สี่ ปาด พี่น้อง กำลังเกิดเต็มอยู่ นี่ ไป เอา เขาจะงัดต่อ งามอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ งามๆ เลย เออ
หน่อนั่นเกือบท่วมหัวยายพุ้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งติล่ะ <laughs> ยายขนาดยายสับอาทิตย์หนึ่งว่าได้นี่พี่น้อง เออ ลายหูลายตาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ย่อลงถ่ายใหม่
มือใหม่
มือใหม่นำพี่น้อง
ไป ยายก็สิอันนี้ไปเรื่อยๆ เออ วางไว้ก่อนเถาะ
เก้อเก้ย นั่นสั่น
อ้าว ยายก็บื้น
ขึ้นดีๆ เด้อยายเด้อ
นี่ๆ เห็นบ่พี่น้อง
อ่ะ ถอยขึ้นถอยลงอยู่นี่แหละกล้องนี่
<laughs> หลายหูหลายตา ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ
กำลังหัดใหม่พี่น้อง กำลังหัดใหม่อีหลี
นี่
เปิดกล้องก็บ่ทันเป็นได้พี่น้อง
อ้าว เออ มือ
สิเปลี่ยนมือ มือต่อไป มือเจ็บเห็ดเจ็บหยังหมู่นั่นแหละ
นี่ นี่ เอาอีกเหรอ เออ เออ บ่ได้เก็บเห็ดก็เอาแต่หน่อไม้
เอาแต่หน่อไม้เลยครับ บ่ได้เก็บเห็ดพี่น้อง
หาไกลๆ แถวนี้ เลาะไกลๆ เลาะๆ แล่ๆ แถวบ้านนี่เลยจ้าเนาะ เออ นี่ ในเฮือน เอานี่มาหนึ่ง สอง
อ่ะ
นี่พี่น้อง
อันหน่อเทิงยาย
นี่เอาตัวนี้ก่อน
นะ
นี่ เอา นี่ ตาก็ละ เออ เอาไว้หลายมัน เอาไว้หลายแล้วมันอันนี้ได้เฒ่า เอาไว้หลายแล้วมันหน่อน้อย ต้องหับตัดไปน้อยๆ ให้มัน
แต่น้อยๆ แต่ทำนี่มันก็น้อยแล้ว มันบ่ได้ขึ้นลำ
แต่ทำนี่ยังน้อย ยังหน่อน้อยเดี๋ยว
มันบ่ได้ขึ้นลำพี่น้อง ดินก็บ่ได้ถม
เออ มันมีหน่อน้อยหน่อใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ส่วนนี้จ้ะ
ซอดนี่ขึ้นสูง
เออ โอ้ย
ยายแทงดีๆ เด้อยาย งัดซ้ายงัดขวาแหน่
เออ เออ
ยามใดสิได้ออกมา
ยามใดสิออกได้เจ้าตัวนี้
แทงขาดนี่ยัง
เออ บ่ บ่
เอา งัดขาดนี่ยัง
หนึ่ง สอง ป๊าด พี่น้อง เออ
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง เออ ยาย
จะได้กะ เวลากำลังใจให้ยายจักชั่วโมงก็เบิ่งเนาะ ยะ คนเฒ่าอันนี้เนาะ เบิ่งยายสับ ยายก็งัด งัด <laughs> งัด งัด
ฟังแต่เสียงยายเซาเด้อพี่น้อง
อุ้ย ออกมาได้เด้อ อุ้ย น้ำแตกเลยแม่เฒ่า
นะ
หลาย
แตกตัวงัดน้ำมันแตกมา มัน
แตกแล้วน้ำแตก
น้ำมันดูดขึ้นมาเนาะพี่น้อง
เบิ่ง เฮีย
หน่อไม้นี่น้ำหลายเลยพี่น้อง
โอ้ย
ไหลจวก
หวานนำเลยจ้าเด้อ หน่อไม้นี่ อุ้ย มันคาอันนี้แม่เฒ่า อุ้ย
ข้างพี่
เอ้า
ข้างพี่บ่ต้องขาด
ข้างพี่บ่ต้องขาดนะ
โอ้ย
เออ มันอยู่ข้างอันนี้พุ้น หมูมันดื้อขึ้นบ่ได้แม่เฒ่า น่ะ
แฮงบ่ยาย
บ่ เออ เอา หนึ่ง สอง
หน่อไม้คือบ่ติง
หน่อไม้มันหนีบอยู่เนาะ
เอาบ่ได้ เปลี่ยนมาเอาหน่อไม้ก่อน
บ่ เอาให้ เอาจนได้แหละ
ไอ้ เอาจนได้
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นบ่ยาย เอาให้ได้เลยสัตว์
เออ
ความสำเร็จความซ่าอยู่ที่นั่น
เอา หนึ่ง สอง
โยกจนเมื่อยละโอ้
นี่
นั่น ขาดของยายอีหลี
บอกว่าความพยายามที่ไหน อยู่ความสำเร็จอยู่ที่นั่นเนาะจ้าเนาะ
จ้า
ดึบ
เดือด ดึบ นะยาย โอ้ย บังมือยาย
เออ เอา
โอ้ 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 นี่ ว่ามันงัดยากก็จะไปแทงต่ำละติ แทงเอาฮอดหนาม หนาม หนามมัน
มันแตกเลยแหละ เห็นบ่พี่น้อง
เห็น หันให้เห็นละบัดทีนี้
เออ นั่น
บังแต่มือยายจับอยู่ แนวแนวอยู่
ดึบ ดึบ ดึบ
เฮ้
ดึบ
เฮ้
วางไว้ก่อน
เอาหน่อนอก
นี่ เอาหน่อนอก เอานี่ ตัวนี้ เออ นู่
เอ้ย มันบ่หักดอก
ว้าย เหงื่อแตกบ่พี่น้อง
หวด หวด ยายหวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เหงื่อแตกบ่พี่น้อง สู้
ยายหวดแล้ว ยายหวด หวดเลยยาย
รักนะ จุ๊บจุ๊บ
เชื่อ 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 เดี๋ยว เออ นะยาย
อ้อม
ยายเจ้าดีเว้ย เออ พอกัน
เอา นี่ก็ นี่อ่อนๆ แม่พี่น้องเอ้ย นี่ต้นนี้น้อยใหญ่แฮง
แทงให้มันสอดเลยทีละยาย จังมันสิงัดได้
นี่พี่น้อง อู้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
หน่อนี่แทงง่ายเนาะ
โอ้ย ยาย หน่อนี่แทงง่ายมันอยู่ <laughs> มันเป็นหน่อนางมัน
มันอยู่นอกพี่น้อง
เออ มันอยู่นอกเนาะพี่น้องเนาะ
ดีแจ๋ว
น้องสับแล้วเลยจักหน่อ ก็สินับเด้อจ้าเด้อ ป๊าด เห็นบ่พี่น้อง เออ กองอีหลีเลย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เอา เดี๋ยว เดี๋ยว พี่น้อง กองไว้หลายๆ งามๆ เออ ตาทองนับจักอันละเฒ่า
สอง
มาเด้อพี่น้อง เว้าในยายเด้อ
สี่
แฟนคลับ สู่ผู้สู่คน ห้า เออ นั่น ตาทองเก็บใส่กระตาล่ะ อย่าหล่นกระตาอยู่ หก เออ กำลังออกเต็มอยู่เด้อพี่น้อง
9 10
เออ ก้อนนี่เลี้ยงหมด เลี้ยงยายหมดปีหมดชาติเลย
11 12
พี่น้องเอ้ย เห็นบ่
13
เออ
14
ปะไว้อาทิตย์หนึ่งเบิ่งติล่ะพี่น้อง ยาวก็ยาว เออ
6 17
ยาวเร็วอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ บ่พออาทิตย์เลย ฝนตก ลิ่นๆ มันก็ออกเร็วเนาะพี่น้องเนาะ
20
โอ้
21
มา มา มาเอาในยายเด้อ แฟนคลับ
22 หน่อ
มา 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 ป๊าด เบิ่งติล่ะ เต็มกะต่าเลย ไปเฒ่าไปเฮือนบัดนี้ ไปปอกเห็ดอันนี้ไว้ ไว้ถ้าหมกถ้าหยังเนาะ ไปเผาเนาะพี่น้องเนาะ ยายจะเอาไปเผาเด้อบัดนี้ คันบ่เผายายก็สิจักเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฒ่า
จักก็จักต้องค่ำๆ ไปแล้วพี่น้อง
เออ ไปปอกไปหยังเนาะพี่น้อง แต่ปอกหยังยายก็บ่ให้เห็นดอก ยายก็สิให้เห็นแต่แค่สับงัดทั้งงัดนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ไป เออ ยายก็สับแล้วแล้ว ยายก็สิไปเฮือนเนาะจ้าเนาะ คลิปสับหน่อไม้เด้อจ้าเด้อ ยายก็สิจบคลิปสับหน่อไม้ในกอข้างเฮือนไว้เพียงแค่นี้เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่การติดตาม ขอบคุณแฟนคลับทุกผู้ทุกคน อันนี้ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยด้วยจ้า ยายก็เว้าลงหน้าลงหลังไว้จะเลยเนาะพี่น้อง ยายรักนะทุกคน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ไปพี่น้อง
ไป สู้เยี่ยม
ถ้าถือกระตาหน่อไม้มาพี่น้องมา
ไป อันนี้หนักปะเท้า <laughs> ไปบัดนี้ พี่น้อง ไปปอกไปหยังไว้ สิไปเผาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ <laughs> อุ้ย นี่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ของตาทองเพิ่นปลูกอิหยังเจ้านี่ แก้วมังกร นี่พี่น้อง ยายสิรีวิวให้เบิ่งอีกก่อน แก้วมังกร อุ้ย ขนาดส่ำนี้คือจังหลายเนาะเฒ่า ดอกหลายเนาะ